แน่นอนเรามาเริ่มเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความช็อกกันเลยพลตรีสั่งให้ทหารหญิงยืนประจำตำแหน่ง มือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะโดรนไฟลอยเหนือหน้าผาสูง แสงแดงจากไฟฉายสะท้อนกับเหล็กเกราะของเธอ ลมแรงพัดกระชากเสียงเหล็กกระทบกันดังก้องในหุบเหว เธอพยายามยืนตัวตรง แต่พื้นดินใต้เท้ากำลังสั่นสะเทือนอย่างน่ากลัว โดรนไฟส่องลงมาดูเหมือนจะมีชีวิต เธอเห็นความลึกของเหวด้านล่าง ความสูงทำให้หัวใจเต้นรัวราวกับจะหลุดออกมา จู่ๆเสียงระเบิดเล็กๆดังขึ้น ฝุ่นและเศษหินพุ่งกระจายรอบตัว เธอรู้สึกเหมือนโลกกำลังหมุนรอบ แต่สัญชาตญาณทำให้เธอก้าวถอยหลังอย่างรวดเร็ว อยู่ๆเธอก็ลื่นไถล ร่างของเธอกระแทกกับผนังหิน หัวใจแทบหยุดเต้น แต่เธอจับราวเหล็กไว้ทันพอดี เลือดไหลช้าๆจากมือที่ขีดข่วน ความมืดและกลิ่นควันไฟเข้ามาผสมกัน ทำให้สายตาแทบไม่สามารถมองเห็นอะไร เสียงฝีเท้าและเสียงคำสั่งดังแทรกเข้ามาในความว่างเปล่า และแล้วเธอเห็นเงาของพี่ชายสามคน พวกเขากำลังวิ่งมาหาเธอโดยไม่ลังเล พลังใจกลับเข้ามาในร่าง เธอลุกขึ้นยืนด้วยความเจ็บปวดที่แทบทำให้ทรุด พี่ชายแต่ละคนถืออาวุธในมือ รวมทั้งหมด9ดาวส่องประกายบนเครื่องแบบ ความโกรธและความมุ่งมั่นจับใจเธออย่างแรง พวกเขามองไปยังพลตรี แววตาเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง ความผิดพลาดและความอยุติธรรมไม่สามารถอยู่รอดต่อสายตาพี่น้อง เสียงลมพัดแรงอีกครั้ง ความเงียบก่อนพายุ ทุกคนรู้ว่าไม่มีทางถอย ถ้าคุณต้องการผมสามารถต่อช่วงคลายความตึงเครียด และช็อกสุดท้ายของการประหารให้เรียบเรียงแบบเนื้อเสียงสำหรับการบรรยายยาวๆได้เต็ม 10-15 นาที โดยยังคงความระทึกและภาพจิตใจที่ชัดเจน คุณอยากให้ผมทำต่อไหม ได้เรามาต่อจากจุดที่ค้างไว้ให้เรื่องราวเข้มข้น และตึงเครียดยาวขึ้นพร้อมภาพจิตใจของตัวละครชัดเจน พลตรียืนตัวตรงใบหน้าซีดเผือด เขาไม่เคยเห็นความโกรธของครอบครัวรวมตัวกันเช่นนี้ เสียงหอบหายใจของพี่น้องดังเป็นจังหวะเดียวกัน ราวกับกองทัพขนาดเล็กกำลังเคลื่อนที่ ทหารหญิงยืดตัวตรง แม้ร่างเจ็บปวดแต่สายตาแสดงถึงความมุ่งมั่น เธอจำทุกขั้นตอนของแผนพลตรี ทุกการสั่งการทุกคำพูดเย็นชาที่เคยทำให้หัวใจเธอสั่น พี่ชายแต่ละคนยกมือขึ้น อาวุธในมือเปล่งประกายสะท้อนแสงจากโดรนไฟ9ดาวบนเครื่องแบบสะท้อนแสงราวกับดาวนำทาง พลังใจของพวกเขารวมกัน เหมือนจะกลืนทุกความชั่วร้ายที่อยู่ตรงหน้า พลตรีพยายามพูดแต่เสียงแทบสั่น ทุกคำสั่งเหมือนถูกขังอยู่ในคอ เขาเห็นความพินาศที่ใกล้เข้ามา สายตาของทหารหญิงและพี่ชายทั้งสามเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวและความแค้น โดรนไฟลอยขึ้นสูงอีกครั้ง รังสีแดงส่องลงมาทับพลตรี แต่เขาไม่สามารถหนีความจริงได้ ทุกย่างก้าวของครอบครัวเป็นเหมือนการตัดสินลงโทษ แรงดึงดูดของความยุติธรรมทำให้โลกทั้งใบหยุดหมุน ทหารหญิงก้าวไปข้างหน้า เสียงฝีเท้าเธอกระทบพื้นหินดังชัดเจน เธอจำได้ถึงความเจ็บปวดที่เกือบทำให้เธอตกเหว แต่ตอนนี้ความกลัวกลับถูกแทนที่ด้วยพลัง เธอพร้อมเผชิญหน้ากับผู้ที่คิดว่าตัวเองเหนือกว่า พี่ชายสองคนล้อมรอบพลตรี อีกคนหนึ่งยืนข้างหลัง อาวุธทั้งสามถือแน่น ความเงียบปกคลุมรอบตัว แม้แต่ลมก็เหมือนหยุดหายใจ เสียงโดรนไฟส่องลงมาราวกับฉายแสงลงบนเวทีประหาร พลตรีมองไปยังทหารหญิง ราวกับขอความเมตตา แต่เธอเพียงมองกลับด้วยความเงียบ สายตาของเธอชัดเจนและไร้ความปราณี ในใจเธอเต็มไปด้วยคำถามของความถูกต้อง และความจริงที่เขาไม่สามารถปฏิเสธได้ เสียงลมแรงพัดผ่านเว หินเล็กๆหล่นลงพื้นทำให้ทุกคนสะดุ้ง ทุกวินาทีเหมือนหยุดนิ่ง และแล้ว ความเงียบแตกด้วยเสียงคำสั่งจากพี่ชาย การประหารเริ่มขึ้น ความตึงเครียดสูงสุดทำให้โลกทั้งใบดูเหมือนหายใจไม่ออก พลตรีล้มลงกับพื้น ใบหน้าซีดขาว สายตาเต็มไปด้วยความตกใจและความสูญเสีย แต่ทหารหญิงและพี่ชายทั้งสามยังคงยืนตรง ราวกับเป็นผู้พิพากษาสุดท้ายของความยุติธรรม พลังของครอบครัวและความแค้นที่ถูกกดดันมานาน รวมกันเป็นแรงที่ไม่สามารถต้านทานได้ หลังจากทุกอย่างสงบ ทหารหญิงหันไปมองโดรนไฟ มันส่องแสงอ่อนลงมาบนเหว เธอหายใจเข้าลึกๆ ความเจ็บปวดยังอยู่ในร่างแต่ใจเต็มไปด้วยความโล่งใจ พี่ชายทั้งสามเข้ามาใกล้ มือของพวกเขาจับมือกันแน่น พวกเขารู้ว่าพลังและความเป็นหนึ่งเดียว ช่วยให้รอดจากหายนะครั้งนี้ เงาของเหวยังคงลึก โดรนไฟลอยขึ้นสูง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เครื่องมือแห่งความกลัว แต่เป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังของความยุติธรรม ทหารหญิงมองออกไป รู้ว่าชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล และเธอพร้อมเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายในอนาคต ถ้าคุณต้องการผมสามารถทำเวอร์ชั่นเต็มแบบ YouTube Narration Script พร้อมช่วงเวลา hook คำอธิบาย Hashtag และ keyword 500 ตัวอักษรสำหรับวิดีโอ ประมาณ 20-22 นาทีให้เสร็จพร้อมโพสต์ได้เลย คุณอยากให้ผมทำต่อเลยไหม ดีเรามาต่อให้เรื่องนี้ยาว และเข้มข้นขึ้นไปอีกให้คุณสามารถใช้เป็นเรื่องเล่าแบบเต็มสำหรับ Narration ได้ ความเงียบหลังเหตุการณ์ยังคงกดทับทุกสิ่ง ทหารหญิงยืนอยู่บนขอบเว สายลมพัดแรงจนผมปลิวฟุ้งกระจาย แต่ครั้งนี้เธอไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป ความกล้าหาญและพลังใจเต็มล้นร่างกาย พี่ชายทั้งสามเข้ามาเคียงข้าง แต่ละคนมีรอยแผลและรอยเลือดบนเครื่องแบบ พวกเขาไม่พูดอะไร เพียงมองไปยังร่างพลตรีที่ล้มอยู่ด้านล่าง แววตาเต็มไปด้วยความเงียบของชัยชนะและความเศร้า ทหารหญิงหันมามองพี่ชาย สายตาพวกเขาเหมือนยืนยันบางสิ่ง เธอเข้าใจทันทีว่าพวกเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่ทำเพื่อความยุติธรรม เพื่อครอบครัวและคนที่ถูกกดขี่ เสียงโดรนไฟดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เหมือนเสียงกังวานแห่งการเตือนใจ มันสะท้อนกับหุบเหวลึกทำให้ทุกคนได้ยินเสียงของตัวเอง เสียงหัวใจของทหารหญิงเต้นแรงและมั่นคง ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความทรงจำและบทเรียน เธอค่อยๆก้าวลงจากขอบเหว แต่ละก้าวระมัดระวังเหมือนเดินบนเส้นเชือกบาง แสงไฟจากโดรนทำให้เธอมองเห็นความเสียหายรอบตัว เศษหินรอยเลือดและความเจ็บปวด แต่ความรู้สึกหนักแน่นในใจทำให้เธอไม่สะทกสะท้าน พี่ชายสองคนถืออาวุธคุมพื้นที่ อีกคนหนึ่งช่วยเธอประคองร่างที่ยังสั่นสะท้าน พวกเขาเดินผ่านทางเดินหิน ท่ามกลางสายลมแรงและกลิ่นควันไฟ ความทรงจำของเหตุการณ์นั้นยังคงชัดเจน แต่พลังของครอบครัวและความรักทำให้ทุกอย่างเบาบางลง ในที่สุดพวกเขาก็ถึงจุดปลอดภัย เธอนั่งลงสูดลมหายใจลึกๆ มือจับมือพี่ชายทั้งสาม รอยแผลและความเจ็บปวดกลายเป็นเครื่องเตือนใจ ทุกคนรู้ว่าพวกเขารอดมาเพราะความเป็นหนึ่งเดียว และความเด็ดเดี่ยวไม่ยอมให้ความอยุติธรรมมีชัย แต่ความสงบนี้ไม่ใช่จุดจบ เพราะทหารหญิงรู้ว่าโลกยังเต็มไปด้วยอันตราย ความทรงจำจากโดรนไฟและเหวลึกยังคงตามหลอกหลอน แต่ครั้งนี้เธอพร้อมรับมือ พร้อมใช้พลังที่ได้เรียนรู้ พร้อมที่จะปกป้องสิ่งที่ถูกต้องและคนที่เธอรัก แสงอาทิตย์เริ่มสาดส่องลงมาผ่านหุบเหว ทหารหญิงลุกขึ้นอีกครั้ง เธอไม่เพียงแค่รอดชีวิต แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ ความอดทนและความยุติธรรม พลังของเธอรวมกับพี่ชายทั้งสาม กลายเป็นตำนานที่ไม่มีใครลืม และโลกนี้จะต้องจดจำเรื่องราวของพวกเขาตลอดไป ถ้าต้องการผมสามารถต่อช่วงปิดฉากสุดช็อกแบบแรง และระทึกที่สุดเพิ่มฉากจบที่สะเตือนใจหรือ cliffhanger เพื่อให้เหมาะกับ narration แบบเต็ม 20 22 นาทีพร้อม timestamps title description hashtags และ 500 character keywords ให้คุณใช้ลง YouTube ได้ทันที คุณต้องการให้ผมทำต่อเวอร์ชั่นนั้นเลยไหม เข้าใจครับเราจะต่อเรื่องให้ยาวขึ้นไปอีกสร้างความตึงเครียด และช็อกสุดๆ ให้เหมาะกับ narration แบบยาวเต็มๆ โดยยังคงบรรยากาศ suspense และภาพชัดเจน หลังจากแสงอาทิตย์สาดส่องลงมา ทหารหญิงหันกลับไปมองเหวลึกที่เพิ่งรอดมา ความเงียบและกลิ่นควันไฟยังคงติดอยู่ในจมูก แต่คราวนี้มันไม่ได้ทำให้ใจเธอสั่น กลับทำให้หัวใจแน่นและชัดเจน พี่ชายทั้งสามยืนรอบตัวเธอ สายตาพวกเขาจับจ้องไปยังพลตรี ร่างของเขานอนนิ่งอยู่บนพื้นหิน ความเงียบและความตายรวมตัวกัน เป็นบทเรียนที่หนักหน่วงสำหรับทุกคน ทหารหญิงก้าวไปใกล้ ฝ่าเท้าสัมผัสพื้นหินเย็น เลือดแห้งติดรองเท้าและกางเกง แต่เธอยังคงเดินต่อด้วยความมั่นคง ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวและความโกรธ ความโกรธที่ถูกกดดันมานานกลายเป็นแรงผลักดัน พี่ชายสองคนก้าวตามหลัง อาวุธในมือพร้อมต่อสู้หากเกิดสิ่งไม่คาดคิด อีกคนหนึ่งยืนเฝ้าระวังรอบด้าน สายตาของเขาแหลมคมเหมือนเหยี่ยว ไม่มีอะไรหลุดรอดจากสายตาพวกเขา พลตรีพยายามขยับตัว สายตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและความเสียใจ เขาพยายามเอ่ยคำพูดใดๆ แต่เสียงแทบไม่ออก ราวกับคำพูดทั้งหมดถูกกลืนหายไปกับความมืดของเหว ทหารหญิงก้าวเข้ามาใกล้ เธอรู้สึกถึงความอับอายและความผิดหวังของเขา แต่ไม่ได้ละทิ้งความเย็นชาในสายตา แววตาของเธอสื่อถึงความชัดเจนของความยุติธรรม และความจริงที่ไม่สามารถลบล้างได้ จู่ๆโดรนไฟลอยสูงขึ้นอีกครั้ง แสงสีแดงสาดส่องไปทั่ว สร้างเงาที่สั่นไหวบนผนังหิน เหมือนภาพฝันร้ายที่ยังตามหลอก แต่ทหารหญิงกลับยืนมั่น ราวกับว่าพลังใจของเธอแผ่กว้างออกไป ทำให้ความกลัวและความสิ้นหวังไม่สามารถแตะต้องเธอได้ พี่ชายทั้งสามพร้อมใจส่งสัญญาณ ร่างของพลตรีสั่นสะท้าน ทุกการเคลื่อนไหวของเขาเหมือนถูกชะลอ ความตายและความยุติธรรมกำลังใกล้เข้ามา เสียงหัวใจของทหารหญิงดังขึ้นในความเงียบ แต่คราวนี้เป็นเสียงของความมั่นใจและความแข็งแกร่ง ทันใดนั้นพายุลมแรงพัดผ่านเว เศษหินและฝุ่นลอยขึ้นฟุ้งกระจาย แต่ไม่มีใครถอย ทุกคนยืนตรง สายตาพวกเขาจับจ้องไปที่เป้าหมายเดียวกัน พลตรีรับรู้ถึงความชะตากรรมที่รออยู่ และโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนรอบเขา ทหารหญิงหายใจเข้าลึก ความเจ็บปวดยังอยู่ในร่าง แต่พลังใจกลับเติมเต็ม เธอพร้อมที่จะยุติความอยุติธรรมครั้งนี้ พี่ชายทั้งสามก้าวเข้าประกบ อาวุธของพวกเขาส่องประกายสะท้อนแสงไฟ ความเงียบก่อนพายุครั้งสุดท้ายปกคลุมรอบด้าน ทุกวินาทีเหมือนหยุดนิ่ง โลกทั้งหมดเต็มไปด้วยความตึงเครียด และในที่สุด ความเงียบแตกด้วยเสียงของคำสั่งสุดท้าย สายตาของทหารหญิงและพี่ชายทั้งสามเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวและแรงผลักดัน พลตรีรู้ชัดว่าทุกสิ่งที่เขาทำนำมาสู่ชะตากรรมของตัวเอง และไม่มีทางหวนกลับ หลังเหตุการณ์สงบ ทหารหญิงนั่งลงบนหินเย็น ร่างเต็มไปด้วยบาดแผลและรอยถลอก แต่หัวใจเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เธอหันไปมองพี่ชายทั้งสาม รอยแผลและเลือดบนร่างของพวกเขา ไม่ได้ทำให้พลังใจอ่อนลง แต่ยิ่งทำให้พวกเขาแน่นแฟ้นเป็นหนึ่งเดียว โดรนไฟลอยขึ้นสูงอีกครั้ง รังสีสีแดงสะท้อนลงบนเหวลึก เหมือนเตือนใจถึงความโหดร้ายและความยุติธรรม ทหารหญิงมองออกไปยังขอบฟ้า รู้ว่าชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจะจดจำไปชั่วชีวิต ถ้าต้องการผมสามารถต่อช่วงจบ cliffhanger ที่แรงที่สุดแบบสะเทือนจิตใจ และช็อกสุดๆ พร้อมทำเป็น script narration แบบเต็ม YouTube 22 นาที พร้อม timestamps Title Description Hashtags และ Keywords 500 ตัวอักษรให้คุณโพสต์ได้เลย คุณอยากให้ผมทำต่อแบบนั้นไหม เข้าใจครับเราจะต่อเรื่องให้ยาวขึ้นอีกไปสู่จุดสุดท้ายที่ช็อกที่สุดพร้อม suspense สูงสุดเหมาะกับ narration แบบยาวเต็มๆ โดยยังคงภาพชัดเจนความตึงเครียดและอารมณ์ที่สะเทือนใจ เมื่อทุกอย่างสงบลง ทหารหญิงลุกขึ้นอีกครั้ง แต่สายตาเธอยังคงจับจ้องไปยังเหวลึก ใจเธอเต้นแรงแต่คราวนี้ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความรู้สึกหนักแน่นและชัดเจน ความจริงที่เธอเห็นด้วยตาและความยุติธรรมที่ต้องเกิด พี่ชายทั้งสามเข้ามายืนเคียงข้าง แต่ละคนมีรอยแผลเต็มตัว เครื่องแบบขาดวิ่นและเลอะเลือด แต่สายตาของพวกเขายังคงเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว ความเสียสละและความกล้าหาญรวมตัวกัน กลายเป็นพลังที่เหนือกว่าอันตรายใด ๆ โดรนไฟลอยสูงขึ้นอีกครั้ง แสงสีแดงสาดลงบนร่างของพลตรี ราวกับฉายภาพอดีตความผิดพลาดทั้งหมด พลตรีพยายามขยับตัว แต่ความกลัวและความตระหนักถึงชะตากรรมทำให้เขาแทบไม่สามารถพูดอะไรได้ ทหารหญิงก้าวเข้าใกล้ สายตาเธอเย็นชาแต่เต็มไปด้วยความหนักแน่น ทุกย่างก้าวของเธอเหมือนประกาศความยุติธรรม แต่ความสงบภายนอกไม่ได้หมายความว่าเธอไร้ความโกรธ แรงผลักดันที่ถูกกดดันมานาน ตอนนี้กลายเป็นความมุ่งมั่นชัดเจนที่สุด พี่ชายสองคนเข้าล้อมรอบ อีกคนยืนเฝ้ารอบด้าน ทุกสายตาจับจ้องพลตรี เหมือนเขาเป็นเหยื่อของการพิพากษาที่ไม่อาจหนี ความตึงเครียดสูงสุดจนเหมือนโลกหยุดหมุน เสียงหัวใจของทหารหญิงและพี่ชายดังเป็นจังหวะเดียวกัน จู่ๆลมพัดแรงอีกครั้ง เศษหินและฝุ่นลอยฟุ้งกระจาย ความมืดและแสงสีแดงจากโดรนรวมตัวกัน สร้างเงาที่สั่นไหวเหมือนภาพฝันร้าย แต่คราวนี้ทหารหญิงไม่หวั่น เธอยืนมั่นราวกับเป็นเสาหลักของความยุติธรรม พลตรียกมือขึ้น พยายามพูดบางสิ่ง แต่เสียงแทบไม่ออก ความตายและความยุติธรรมอยู่ใกล้กันจนแทบหายใจไม่ออก ทหารหญิงและพี่ชายทั้งสามพร้อมใจกันก้าวเข้าหา ทุกย่างก้าวเหมือนคำตัดสินสุดท้ายของโลก เสียงลมพัดแรงมากขึ้น ฝุ่นและเศษหินปกคลุมรอบตัว แต่ทุกคนยืนตรง สายตาพวกเขาจับจ้องไปที่พลตรี ไม่มีใครลังเล ทุกคนรู้ว่าไม่มีทางถอย ความผิดพลาดที่ผ่านมา และความอยุติธรรมที่เขาก่อนำมาสู่ชะตากรรมของตัวเอง ทันใดนั้นเสียงระเบิดเล็กๆ ดังขึ้นจากโดรน แสงไฟส่องลงบนพื้นหิน พลตรีล้มลงกับพื้น ใบหน้าเต็มไปด้วยความตกใจและความสูญเสีย แต่ทหารหญิงและพี่ชายทั้งสามยังคงยืนตรง สายตาของพวกเขาเย็นชาแต่มั่นคง พลังของครอบครัวและความเด็ดเดี่ยวทำให้ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนหยุดนิ่ง ทหารหญิงก้าวไปข้างหน้า มือยื่นไปสัมผัสพื้นหิน ร่างของเธอสั่นเล็กน้อยจากความเหน็ดเหนื่อย แต่สายตาและจิตใจเต็มไปด้วยความมั่นคง เธอรู้ว่าชีวิตเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจะจดจำไปชั่วชีวิต พี่ชายทั้งสามเข้ามายืนเคียงข้าง พวกเขาจับมือกันแน่น รอยแผลและเลือดไม่ได้ทำให้ความกล้าหาญอ่อนลง แต่ทำให้ความเป็นหนึ่งเดียวชัดเจนมากขึ้น โดรนไฟค่อยๆลอยขึ้นสูง รังสีแดงสะท้อนลงบนเหว เหมือนเตือนใจถึงทั้งความโหดร้ายและความยุติธรรม ทหารหญิงมองออกไปยังขอบฟ้า รู้ว่าชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล แต่คราวนี้เธอไม่กลัวอีก เพราะเธอมีพลังใจและครอบครัวอยู่เคียงข้าง ทุกความเจ็บปวดทุกความสูญเสีย ล้วนกลายเป็นพลังในการก้าวไปข้างหน้า และเรื่องราวของพวกเขาจะกลายเป็นตำนานที่ไม่มีใครลืม ถ้าคุณต้องการผมสามารถต่อ cliffhanger ช็อกที่สุดแบบ suspense สูงสุดเพิ่มความลึกลับ และแรงดึงดูดพร้อมทำเป็น YouTube Narration Script 22 นาทีเต็มพร้อม Timestamps Title Description Hashtags และ 500 Character Keywords ให้โพสต์ได้ทันที คุณอยากให้ผมทำต่อเวอร์ชั่นนั้นเลยไหม แน่นอนครับเราจะทำตอนจบของเรื่องนี้ให้จบอย่างทรงพลังสะท้อนความยุติธรรมความกล้าหาญและความเป็นหนึ่งเดียวของครอบครัว โดยยังคงบรรยากาศ suspense และภาพชัดเจนแต่จบแบบสงบและทรงพลัง หลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างสงบลง ทหารหญิงยืนอยู่บนขอบเว สายลมพัดผ่านผมและเสื้อคลุมของเธอ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ลมแห่งความหวาดกลัว แต่เป็นลมแห่งการเริ่มต้นใหม่ พี่ชายทั้งสามเข้ามายืนเคียงข้าง รอยแผลและเลือดบนร่างกายไม่ทำให้พวกเขาอ่อนแอ แต่ทำให้ความเป็นหนึ่งเดียวของครอบครัวชัดเจนยิ่งขึ้น สายตาของพวกเขาสื่อถึงความเข้าใจและความผูกพัน ไม่มีคำพูดใดที่จำเป็นอีกต่อไป ทหารหญิงมองลงไปยังร่างของพลตรี ความตายและความยุติธรรมอยู่ร่วมกัน ร่างของเขาไม่ใช่เรื่องโหดร้ายอีกต่อไป แต่เป็นบทเรียนของความผิดและความรับผิดชอบ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นถูกจดจำเป็นความจริง โดรนไฟค่อยๆลอยสูงขึ้น แสงสีแดงจางลงจนแทบกลายเป็นสีทองอ่อน สะท้อนบนผนังหินและเหวลึก เหมือนแสงแห่งความหวังและการเริ่มต้นใหม่ ทหารหญิงสูดลมหายใจลึก ความเจ็บปวดยังอยู่แต่ใจเต็มไปด้วยความสงบ พี่ชายทั้งสามยืนอยู่ข้างเธอ มือของพวกเขาจับมือกันแน่น ไม่ใช่เพื่อความแข็งแกร่ง แต่เพื่อการยืนยันความรักและความผูกพัน พลังของครอบครัวรวมกัน กลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถทำลายได้ ทหารหญิงหันมองขอบฟ้าไกล รู้ว่าชีวิตยังเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่คราวนี้เธอไม่กลัว เพราะเธอมีความกล้ามีความยุติธรรม และมีครอบครัวอยู่เคียงข้าง ทุกความเจ็บปวดทุกความสูญเสีย ล้วนกลายเป็นบทเรียนและพลังที่ผลักดันให้ก้าวต่อไป เมื่อแสงอาทิตย์สาดส่องลงบนเหว ทหารหญิงและพี่ชายทั้งสามยืนอยู่ตรงนั้น เป็นสัญลักษณ์ของความอดทนความกล้าหาญและความยุติธรรม เรื่องราวของพวกเขาอาจจบลงตรงนี้ แต่พลังและความกล้าที่พวกเขามี จะคงอยู่ในใจผู้คนตลอดไป และโลกนี้จะจดจำตำนานของพวกเขา ถ้าต้องการผมสามารถทำเวอร์ชั่นเต็มสำหรับ YouTube Narration 22 นาทีที่รวม hook Timestamps Title Description Hashtags และ Keywords 500 ตัวอักษรให้โพสต์ได้ทันทีเป็นเนื้อเรื่องต่อเนื่องตั้งแต่ต้นจนจบแบบมืออาชีพ คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชั่นนั้นเลยไหม สมบูรณ์เลยครับ ผมจะเขียน hook ภาษาไทยสำหรับ YouTube ที่ดึงดูดสายตาสร้างความสงสัย และความตึงเครียดให้ผู้ชมอยากดูจนจบ โดยอิงจากเรื่องที่เราสร้างไปก่อนหน้านี้ hook ภาษาไทยสำหรับเปิดวิดีโอเศร้า พลตรีคนหนึ่งสั่งให้ทหารหญิงประจำตำแหน่ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น กลับเหนือจินตนาการทุกคน โดรนไฟลอยเหนือเหวลึก มือของเธอสั่นและหัวใจแทบหยุดเต้น เธอรอดได้จริงหรือ และพี่ชายทั้งสามรวมทั้งหมด 9 ดาว พวกเขาจะทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด อยากรู้ว่าใครจะรอดใครจะต้องจ่ายราคา อย่าเปลี่ยนหน้าจนกว่าจะเห็นจบเรื่องนี้ ฮุกนี้มี ความตึงเครียดพลตรี เหว โดรนไฟ ความสงสัย curiosity รอดได้หรือไม่ 9 ดาวจะทำอะไร แรงดึงดูดให้ดูจนจบ อย่าเปลี่ยนหน้าจนกว่าจะเห็นจบ ถ้าคุณต้องการผมสามารถทำ hook แบบ 3 5 แบบเพิ่มเติมให้คุณสลับใช้ใน thumbnail title และช่วงเริ่มวิดีโอ เพื่อดึง engagement สูงสุดได้ด้วย คุณอยากให้ผมทำชุด hook เพิ่มไหม